ครับเป็นไหนแตกสนั่น
แม่มาแตกคักแท้อหนุ่มเมืองยศ997แม่มาให้โพดให้เหลียแท้
997ผมให้คงผมให้ตั้งแต่ต้นงวดเลยผมให้
แม่น
FC บอกมาว่าสายประจำผมให้เม็ดเดียวเลย997
แม่นค่ะเนี่ยแม่ค่ะตั้งแต่ต่องวดเลยให้997เนี่ยป๊าดมาเสียดายคักแท้
แม่น มันเป็นจังซี่นะสายบรรณา
จ้า
จับตามองเดี๋ยวผมจะบอกประวัติให้ฟังก่อน
จ้า
เลขนั้น เลขผมเฮ็ดตั้งแต่ว่าผมบ่ได้ลงช่องแต่ว่า FC ผู้มันติดตามผมเพิ่นรู้จักดี
จ้า
เลขชุดนี้ผมเฮ็ดมานี่สี่งวดผมลงทุนขึ้นไปเนาะ งวดนั้นมันได้575มันออก
ค่ะ อืม จ้า
757งวดที่ผ่านมาผมได้24 43ตัว
อืม จ้า
สูตรนี้ งวดนี้ได้997เลย
ป๊า
แต่ว่าผมติดป้อยหน่อยๆครูเรื่องว่านี่เป็นพิษคือผมสิใส่เลขสามตัวบ่เกินสามหาง
ด เลขสายด่วนกับเขาอเมืองยศเลขสามตัวเลขด่วนกับเขาสายด่วนน่ะนะ
ผมสิปล่อยออกเลย ครับ ครับ
แต่ว่าหูบ่เจ้าเขาบ่รับเขาบ่รับเลย
สายด่วน รัด ครับเดี๋ยวผมเอาออกก่อนซื้อก่อนเลยเขาสิว่าลอกเลียนแบบผมบ่เกิน10
แม่น
นาทีผมคาดหลังเดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้
โอเคโอเคเฮ็ดอันออกมาเด้อเพราะว่าคันกับเขาก็สิว่ามันดังถูกกับคนอื่นจั่งซี้แหมอ้อเจ้าเข้าใจบ่แบบ
ครับ ฟังสิได้บาทเนี่ยผมสิว่าฟังของนัตตี้ซื้ออะไรขอให้มีแปด
อืม
ซื้ออะไรขอให้มีแปดตั้งแต่เบิ้งโหดผม
งวดนี้ติ
ฟังเบิ้งนี่
งวดที่เพิ่นสิมานี่ติเพิ่นบอกว่าซื้ออะไรขอให้มีแปด
แม่นครับ แม่น
โอ
ครับถ้าฟัง้เบิ้งครับบ่แม่นของผม
อืม คันซั้น
ผมมันศูนย์ร่วมมันศูนย์ร่วมสูตรอยู่แล้วนะอยู่นี่
โอ้ค่ะอุ้ยแตกสนั่นโพดอ้อเอ้ยขนลุกเลยบ่ตะเลขออกแม่
ครับ
มขนลุกเลยแต่ว่าซื้อบ่ได้อ้อติดเก้าติดหยังเลขสามตัวก็ยังบ่เอา
ครับ ผมอยู่บ้านผมได้เครื่องเดียวเด้นี่
597 บ่อันนี้เราบ่รับเลยเด้จ้า
ครับแต่ว่าต้นนั่นได้เต็มเพราะว่ารักเก้าผมซื้อ997
อืม แสดงว่าหมาน
ครับได้อยู่ครับทั้งสองตัวทั้งต้นได้เต็มต้นเพราะว่าผมบ่ตัด
โอ้โอ้ ดีใจนำเด้อ ดีใจนำจ้าเพิ่นโอ้ยคนมีดวงเนาะคันแม่นว่าเจ้าเพิ่นรับนี่โอ้ยก็สิหมานคือกันอันนี้เขาปิดเลยแหมจ้าเขาบ่เอาเลย
ครับ
มันดังแฮงโพดแหม กันแสดงว่าเฮาสิปล่อยมื้อนี้แม่นบ่จ้า
แม่น ผมตัวผมเองยังก็ครับเพราะว่าทั้งหลานอยู่ผม
อืม
นี่บายบ่ได้ดอกแต่ว่าที่เร็วที่สุดนี่แต่ว่าผมบอกไปก่อนว่าเลข ต้อง เก้าเข้ามาดังๆงวดนี้ซื้ออะไรขอให้มีแปดนี่ก็เบิ่งบ่แม่นของผมซะล่ะ
อ๋อจ้ะคันซั้นเฮาก็จอบเบิ่งถ้าแม่นอพร้อมปล่อยก็ปล่อยต่องวดเลยเด้อจ้าค่าแม่นไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้
ครับ ครับกับมื้อนั้นก็เอาเลขวิ่งลงก่อนเนาะ
จ้าเลขวิ่งลงก่อนก็ได้หรือว่าได้จั่งใดมาก็อันสะกิดมาเด้อค่ะแม่นพี่น้องแฟนช่อง
ครับ
FC ผู้เพิ่นสู้เพิ่นหมันเพิ่นก็รับบ่หวาดบ่ไหวดอกสายใหม่แท้มื้อนี้อ
ครับ ครับ พอมาหันกับคุยพอดีอันสายทั้งว่าง่ายว่าอันม่วนอาจารย์สามอาจารย์นั่นล่ะ
จ้า ปรึกษากัน
ผมให้ไปเลย 997 เพิ่นบอกพอดีเพิ่นวิ่ง 5 ผมก็เลยถอดเลขอัน 9 ออกนี้ แต่เอาเลข 5 มาใส่แต่ได้สายด่วนน่ะ
ค่ะ โอ้ย เสียดายเนาะ
ที่แรกของผมนั่นผมมาเต็มๆ เลย 997
แม่นค่ะ นี่เด้ ก็ยังมีหลักฐานอยู่ ครับ ทาง อ. ให้มาตั้งแต่ต่องวดเลย
บาดนี้เขาเลยว่าวิ่ง 5 ผมว่า 5 จังได๋ก็มาหลักหน่วยหลักสิบบ่ได้ ผมยิงไปใส่หลักร้อยเด้นี่
จ้า
เลขวิ่งสายด่วนน่ะ
ค่ะ
ผมพอง่ายผมยืน 97 ไว้แล้วเลขน่ะ
จ้า
ผม 997 นี่คือตัวผมยั่งไว้แล้ว
เอา เฮาสิรอต่องวดเนาะ จังใดกันได้ก็ทักทายมาเด้อ อ. เด้อ เนาะ ดีใจนำค่ะ ผู้โชคผู้หมาน เอฟซีคือกันเนาะค่ะ
ครับ
ตามต่อยากหลานเนาะ เข้าใจอยู่
ครับ
มื้อนี้ก็สิได้กากาแฟหลายอยู่ดอก ปังโพดเนาะ
ครับ
จ้า จ้า ครับ จ้า รออยู่คือเก่า
ครับ ครับ
มีจังใดก็สะกิดมาเด้อค่ะ อ. เด้อ
ครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พ้อกัน จ้า จ้า ดีใจนำจ้า จ้า จ้า สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ